ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมพี่น้อง ใส่
บ่40เลยจะขาย ขายไปรอบ
ปลาหลาด เข้า สาหร่ายน้ำจืด บักแคน บักแคน
1 12 บาท
ทางนี้บ่แน่นปานใดเนาะทางพุ่นแน่น แสดงว่าทางนี้เป็นมือสองแล้วเนาะ ถุงละ30อันนี้รังนก นี่ รังนกของแท้ ของแท้อู้กับปูแต่สะอ่อนแต่เป็นเนาะ อ่อนกับปูเนาะ หอมปลาแดก หอมหอมปลาแดก ไปวิ่งขึ้นเลย มันก็สิเป็นเขาใหม่ เขาใหม่ โฟม โฟมกระไรครับ ตายแล้วก็มี กิโล ผักกาดหญ้า ปลา ทางใดเฮาบัด ขึ้นไปทางข้างบนบ่
เป็น
อันนี้เขาจะเอาขึ้นมาใหม่จ้ะ แม่นหยังแน่บ่ว่าได้เปิดอันนี้อยู่ บักบกบ่ กระปูบ่ให้อีหยังบ่ บักหอย
กระปู มีผู้เพิ่ง
อันนี้มันหยังมันกำลังจกออกมัน
อันนี้ขวด โอ้ยยังขวด
บ่แม่งข้ามบ่ แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เห็นแม่ยายสู้เห็ด หอยหอมโอ้มีตัวใดเขาเจ้าเอาเบิดเลยเดี๋ยว
อันนี้เงินเธอ ครบเนาะ
ลงกันได้ไหมว่าคนจะได้ผู้เดียว
แม่นหยังแน่นอนี่เนาะ กล้วยอ๋อ
ไหนเราให้ฟังเจ้า
โอ้ ปัง
3 โล โอ้ย มันคงจะติดอันนี้เท่าไหร่ อันนี้จักโล
อันนี้มันหลายมันข้าม ที่โฟมเจ้าเยือน
อันนี้103
อันนี้หอยปังบอก
หอยเดือหอยเดือ
หอยปังบ่ตัวนี้
หอยปังก็ซื้อแล้วตัวนี้
ตัวนี้2 โลเอา2 โลเนาะ
ที่โฟมขายจังไดน้อ
ถุงละ100จ้ะ100โลจ้ะ
100 ตัว100 บาทบ่ โอ้ เฮ็ดปัว เพิ่นมาไกลเด้ พี่ยวนเขาเจ้าเอาขึ้นมาใหม่ๆอยู่พี่ โอ้กิโปมคือกัน
นี่เดี๋ยวผมจะเลือกเอาเดี๋ยว
เอาไปไว้ก่อนบ่ หน่อไม้ไล่ หลายก็มัวมันอีโปมเนาะ เขาเจ้าเขาเตาขึ้นมามีแต่ขี้โป่งพี่น้อง
2 โลที่คุยนะพวก
ฮะ พี่มา เบิ่งเนี่ย นั่นแมงข้าม คนหลายเนาะ เขาเจ้าเอาเขามาใหม่ๆอยู่เขาเจ้านับ
อยู่บ้าน
อื้อหือ
เขาจะอ่อน เขาก็วายเขาก็อยากเก็บเจ้าเอานะเขาก็อยากกินดอกนี่
เรื่องก็ซื้อหมากอันนี้ก่อนเยื่อน หมากฟักแมวนี่นะ ขายจังไหนจ้ะ
โลละ20จ้า
เอาโลหนึ่งจ้ะ โลละ20 นี่บักกอหน่อย เกาลัดหน่อย มะกอน้ำ มะกอน้ำได้ยวนเนาะ แม่นบ่จะว่าบ่ กอน้ำ อันนี้ปลาซิวตากแห้ง ตะไคร้10 บาท โลละ60 ปลาตองพี่น้อง ปลา นั่น นั่นมากันเกาลัดหรือเฮาไปเอาทางออกซะมันจังสดเนาะ ไป มองเฮาเห็นที่แรกมันจังสดไหม ย่างหลายๆรอบก่อน ย่างเบิ่งหลายๆรอบก่อนจ้ะ เอาหมูอยู่ใส่ข้างยวนว่าจะซื้อหมูไหม
ข้างหน้า
อ๋อจ้ะ อันนี้นอสาร
สารจ้า
นอสาร
โอ้ยหน่อยละไปหนีละ
ไปแกง
เฮ้ยมียิ่งเยอะ
โอ้สะอ่อน สะอ่อนหลายครับพี่น้อง
มันครึ่งกิโลมันเป็นถุง
ซื้อหมูปลากันพี่น้อง
เอาหยัง
เอาได้หรอบ่เฮ็ดบด
นั่นน้องขั้วอยู่หันเดียวน้องขั้ว
ได้หรอบ่เฮ็ดบด50 บาท
บ้านใดได้แต่ตอน
โอ้ไป
น้องอยู่หันไป
โอ้ พ่อใช้เงินของเราเริ่มเงิน
อันนั้นหนึ่ง งานอันเขารับเจ้าได้หรือไป
40 บาท
เป็นอะไร
ต้องมาพี่ยวนต้องขึ้นมาพี่มันเนียนเพิ่น กอยกะหลาย ปูกะหลาย ตอกะหลาย พี่น้อง โอ้ยังอยู่ มาเบิ่งน้องคุ้ย ยังอยู่ นี่ น้องควาย
เอาเครื่องโลกกันนั่นล่ะ เอามาดิบะ บัวเอาเครื่องโลกยาวไหนกินเบิดเดียว
คือบ่เอาอันไข่หลัง
นั่นมันอีหยังมันเป็นสิ
หมากกะซามันได้นี่ หมากกะซาแม่
เอาอันใหญ่ๆนี่ซะเปียง
นี่บอก
จ้าเออนั่นล่ะ
นี่อันนี้บ่ถึงโล6 ขีด 180
อือหือ
ร้อย
อันแบบอันใดมันแซ่บ
อันนี้ก็แซ่บคือหมากกะซามันหลาย
แม่นอีหยังมัน
มันบ่เป็นขี้เกียวจ้า
จังสั้นเดี๋ยวมันบ่ดีกว่าบ่
คือกัน
เอาไม่ใช่มันอีหยังมัน
น้องกล้วยตัวนี้
นี่แม่จ๋าอันน้อยๆมันนี่แม่นอีหยัง
หมากกะซา
เออบักไข่สามันสิบ่แซ่บกว่าบ่
นี่ก็หมากกะซาคือกัน
บ่
แม่กะซางัวตัวนี้กะซากล้วย
อันนี้งัว
แม่น
โอ้อันนี้ควาย
โล300
ร้อยเท่าไรก็บังหัน
180 6 ขีด
เอาเบิ่งชิ้นนี้กันนะลูก
อันนี้อีหยังมันเท่าไหร่
น้องเอาตัวใดนี่บ่
น้องบัวบ่
ห่วยมันคือใหญ่แท้
หมากกะซา
เอาอันนี้ซะเป็นหยัง
อันนี้มันอีหยังมันดังกูอยู่อันยอนไม่ได้เนี่ย อันนั้น
คือหลายแท้
อันนั้นมัน
9 ขีด เอา 250มาก็ได้ปะ
เอาอันนี้ซะลูก
ปกติ200อัน8 70
โอ้ย
อันนั้นเป็น 250
เสียวหลายปานนั้น
แม่นอยู่ เจ้าเกี่ยวอันนี้ก็ได้บ่กินผู้เดียวเนาะ
น้องงัว
เอาอันนี้ซะลูก
ครึ่ง
นี่50 บาท
150ตัวไหน
ฮะ
ยังอันนี้นะคะตัวนี้8 ขีด 250นำก็ได้
โอ้มันหลายคักเด้ปู ร้อยต่อ120กิโลกิโปม100โตต่อ120 บาทอันนี้กุดจีขี้ควายเด้นี่พี่น้อง โอ้เจ้าก็เจ้าซื้อหยังเนาะบัด โอ้คือเนียนคักแต่บัด หม้องนี้ก็พันได้เบิดอยู่ ไอ้แม่ย้วนบัดไปได้บ่เฮาบัด โอ้เนียนคักพี่น้อง แน่นแน่นแน่นสะออนคนหลายคัก แนวขายก็หลาย จิโปมกบ กิโลแล้วก็คน
ว่าอย่างนั้นปัก
ทั้งคนขายทั้งคนขนมาทั้งคนขนไปโอ้หวายเด้อนี่ อันตราย <laughs> จ้าอันตรายเด้เนาะหนามเด้นี่ วายวายวายพี่น้อง หนาม ป้าคือหลายก็จะพี่น้อง จนบ่มีหม่องสิย่าง ย่างได้เที่ยละจอก โอ้โห ไป
มันโบราณ สดตั๊กแตน
ตั๊กแตนน้อย
ไหนล่ะไปไหนอ่ะ
แม่ค้ามือสอง นี่บ่ เอา 10 โล 10 โล โลละ 50 บ่ จ้า